เปลญวนตัวเนี้ยมีสีอะไรบ้าง ชุดนี้นะครับตะกร้านี้เขาจะมีอยู่ 6 สี สีฟ้า สีน้ำเงิน สีเทา แล้วก็สีเขียว สีส้ม สีแดง ตัวนี้มันจะยาวมากๆเลย นี่เห็นไหม มันบางๆนะ โดนน้ำก็แห้งเร็ว แต่เหนียวแข็งแรงรับน้ำหนักได้ 200 กิโลกรัม คลุมตัวได้แบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้ สิ่งที่เขาจะแถมมาให้คือตัวนี้เลย มีกระเป๋ามาให้ครับสำหรับเก็บพวกอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆ เวลาเรานอน กระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์หรือว่า power bank โทรศัพท์พวกนี้ หรือถ้าเกิดว่าเราไปแคมปิ้งแล้วเราจะเก็บเปลเนี่ยเราสามารถเก็บใส่ แล้วตัวเนี้ยจะเป็นกระเป๋าเก็บเปลได้อย่างดีเลย เรารูดได้ มีของที่แถมมาให้ก็จะมีเชือกแล้วก็ carabiner ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้พกพาง่าย มันเป็นแถบสองสีแบบนี้ สวยงามครับ ใครที่อยากตามกันตอนนี้จากราคา 299 บาท ลดราคาลงมาเยอะมากเลยนะ ถ้าใครกดที่ตะกร้าหน้าคลิปแล้วเห็นราคาไม่ถึง 200 รีบกดเลย วันนี้มี flash sale ด้วย ใครอยากได้รีบกดเลยนะครับ